เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก มีเรื่องราวที่เศร้าปนสยองของชายชราผู้หนึ่ง ซึ่งเรื่องของชายชราคนนี้ สามารถทำให้คนที่ชอบกินเหล้ากลับบ้านดึกๆเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นกลับแต่หัววัน ถึงแม้แต่เด็กที่กำลังร้องไห้กระจองงอแง สร้างความรำคาญให้กับพ่อแม่หรือคนในบ้าน เพียงแค่บอกว่าตะก้อนมาแล้ว เด็กคนนั้นก็จะเงียบเสียงน้ำตาย้อยติ๋งติ๋งทันที ชายชราที่ชื่อก้อนนั้นตอนเป็นคนก็เงียบๆขรึมๆอยู่แล้ว พอเป็นผีนี่เหียนหนัก แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ายังขยาดหวาดกลัว จะออกรับบิณฑบาตก็ต้องรอให้ตะวันส่องแสงเสียก่อน มิเช่นนั้นก็จะยืนออกกันเป็นกองผ้าเหลืองอยู่หน้าโบสถ์โดยไม่ยอมขยับเขยื้อน ลุงก้อนเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ร่างกายแกผายผอมแห้งเกรงหนังหุ้มกระดูก ทุกๆวันชาวบ้านร้านช่อง จะพบเห็นแกไปหาปลาตั้งแต่เช้าตู่ตะวันยังไม่ขึ้นเต็มที่ ตกสายก็จะแบกกระสอบปุ๋ยใบเก่าคร่ำคร่า ที่บรรจุปลามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่จังหวะไปขายในตลาด ที่ไม่ใช่การวางขายเหมือนพ่อค้าทั่วไป แต่แกจะขายกับพ่อค้าแม่ค้าอีกที ร้านละสามสี่ตัวถั่วๆกันไป แม้ลุงก้อนจะหาปูปลามาขายที่ตลาด แต่หากไม่จำเป็นแล้วแกไม่ใคร่จะสนทนากับใครเท่าไหร่นัก ถามคำตอบคำไม่ถามก็ไม่ตอบ ความเงียบขรึมของลุงก้อนนั้น กลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดในสายตาของคนในหมู่มากไปเสีย เด็กๆในหมู่บ้านได้รับการปลูกฝังให้หวาดกลัวลุงก้อนโดยไม่มีสาเหตุ เดินสวนกันครั้งใดก็จะพากันหลบหนีหน้า ทำดั่งว่าลุงก้อนนั้นเป็นผีเป็นปีศาจก็มิปาน ลุงก้อนปลูกบ้านอย่างโดดเดี่ยวลำพังอยู่ที่ดินแปลงน้อยของแก กระท่อมของแกถูกแวดล้อมไปด้วยหมู่ต้นกล้วยจนร่มครึ้ม ใครผ่านไปผ่านมาก็มักจะเร่งฝีเท้าให้ผ่านพ้นจากบริเวณนั้นไปโดยไว เพราะคำล่ำลือซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากผู้ใดที่บอกว่าลุงก้อนเลี้ยงผี แรกทีเดียวข่าวนั้นก็แพร่กระจายออกมา ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อเพราะข่าวนั้นไม่มีมูล อีกทั้งคนที่นำมาเผยแพร่ก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมายืนยันข้อเท็จจริงอะไรอีกด้วย แต่แล้วก็มีวันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านเดินผ่านดงกล้วยที่ล้อมเป็นรั้วของบ้านลุงก้อนในตอนสาย พวกเขาพบว่ามีก้อนเนื้อและเครื่องในกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น มันเป็นของสัตว์หาใช่ของมนุษย์ และน่าจะถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นหลายชั่วโมง แมลงหวี่แมลงวันตอมกันหึ่งหน้าสะอิดสะเอียน นั่นปะไรกูว่าแล้ว เรื่องที่ตะก้อนเลี้ยงผีเป็นความจริง แต่สภาพกูว่าไม่น่าจะเลี้ยงผีแล้วนะ กูว่าตะก้อนนั่นแหละที่เป็นผีเสียเอง กูว่าตะก้อนเป็นปอบ เสียงที่ชาวบ้านกลุ่มนั้นกำลังพูดคุยถกเถียงกันอยู่นั้นเอง ลุงก้อนเดินกลับมาจากตลาดพอดี พวกเขายังไม่ทันได้รู้ตัวมัวแต่ก้มๆเงยๆดูซากเครื่องในหน้าสะอิดสะเอียนนั้น มาทำอะไรกัน เสียงเอ่ยถามแบบเรียบเฉยนุ่มลึกน่าหวั่นใจดังขึ้นจากข้างหลัง ทำให้ชาวบ้านกลุ่มนั้นสะดุ้งโหยง พอหันมาเจอว่าเป็นลุงก้อน ต่างก็ตกใจตาเหลือกแหกปากลั่นวิ่งกระเจิงไปคนละทิศละทาง เฮ้ยปอบตะก้อนจะกินตับกูแล้ว พากันวิ่งไปโดยไม่ได้หันกลับมามองเลยว่า คนที่ตนเองกล่าวหานั้นได้แต่ยืนงงอยู่ตรงนั้น ลุงก้อนมองจนกระทั่งแผ่นหลังของพวกนั้นลับตาไป แล้วจึงหันกลับมามองยังจุดเกิดเหตุ ถอนหายใจยาวออกมาด้วยอาการอารมณ์เสีย ก่อนจะก้มลงเก็บซากเครื่องในกลับเข้าบ้านไปเงียบๆสายวันต่อมา ขณะที่ลุงก้อนนำปลาที่หาได้ไปขายยังตลาด สายตาของทุกคนที่มองแกทำให้รู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนไป จากปกติไม่ได้มีใครสนใจในตัวแกเท่าไหร่นักแต่วันนี้กลับจ้องเขม็งแกสัมผัสได้ และเมื่อหันกลับไปมองคนคนนั้นก็หลุบตาต่ำหลบเสียอย่างนั้น วันนี้ฉันขอผ่านก่อนก็แล้วกันนะ เจ๊ขาประจำบอกปัดแกด้วยท่าทีกล้าๆกลัวๆหลังจากที่แกเอาปลามาขายให้ เมื่อลูกค้าบอกปัดแกก็พยักหน้าน้อยๆเดินจากมา วันนี้ไม่ว่าเจ้าไหนๆในตลาดที่เคยซื้อปลากับแกต่างก็ปฏิเสธกันหมด บางเจ้าบอกว่าขายปลาไม่ได้ ทั้งที่ในกะละมังมีเหลืออยู่เพียงตัวสองตัวเท่านั้น เรียกว่าโกหกกันซึ่งหน้าชนิดไม่กลัวเสียน้ำใจกันเลยทีเดียว สรุปวันนั้นลุงก้อนก็ไม่ได้เงินเลยสักบาท ทั้งที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยหาปลามาได้ตั้งแต่เช้า แกเดินคอตกกลับบ้านโดยไม่พูดจากับใครเลย ไม่ได้ให้ความสนใจกับสายตาและถ้อยคำซุบซิบที่ไล่หลังมาของชาวบ้านและแม่ค้าในตลาด ก่อนจะกลับบ้านแกก็แวะเข้าวัดตามปกติวิสัยที่ทำมาโดยตลอด มึงว่าตาก้อนแกเข้าวัดไปทำไมวะ เอาก็เข้าไปป่าช้าเพื่อจะไปหากินศพตามวิสัยปอบสิวะถามโง่ๆถ้าลุงก้อนแกเป็นปอบจริงแกจะเข้าวัดได้เหรือวะกูว่าไม่น่าใช่ว่า ปอบอาคมไงมึงมึงนี่ไม่รู้เรื่องแล้วยังผ่านมาวิจารณ์ ตั้งแต่วันนั้น ธุรกิจขายปลาเลี้ยงชีพเล็กๆของลุงก้อนก็มีอันติดขัด ยากนักที่จะมีคนยอมซื้อปลาจากแก รายได้ที่เคยมีลดลงสวนทางกับสายตารังเกียจเดียดฉันที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อครับช่วยจัดการปราบปอบให้พวกผมด้วยเถอะครับ ปอบปอบที่ไหนผีปอบใครละโยม หลวงพ่อเจ้าอาวาสเอ่ยถามเลิกคิ้วสูง เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งนั่งพนมมือแต่กล่าวขอร้องหลังจากรับพรใส่บาตรเรียบร้อย ก็ปอบตะก้อนไงล่ะครับเนี่ยพวกเราหวาดระแวงอยู่กันไม่เป็นสุขเลยกลัวว่าสักวันจะถูกจกไส้ไซพรุงกลายเป็นอาหารของมันไป ปอบปอบโยมก้อน โยมไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน มีใครเห็นหรือว่าโยมก้อนเป็นปอบ มีสิครับหลวงพ่อ ชาวบ้านคนนั้นตอบแบบไม่คิด ก็เมื่อไม่กี่วันก่อน มีคนเห็นว่าข้างดงกล้วยของตะก้อนมีเครื่องในกองอยู่เต็มไปหมดแล้วพอตะก้อนมาพวกมันเลยวิ่งหนีเพราะตกใจ แต่ก็แอบดูอยู่เลยเห็นว่าตะก้อนนั่งยองๆโซยเครื่องในแจ๊บๆโอ้ยน่ากลัวครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาวออกมา ท่านก้มมองหน้าชาวบ้านคนนั้นแล้วถามเสียงเรียบ ก็แล้วมันใครกันล่ะคนคนนั้นที่ว่าเห็นนั่นน่ะอาตมาอยากรู้ ถูกถามซึ่งหน้าแบบนี้ สุดจะหาคำตอบมาให้หลวงพ่อได้เอา ชาวบ้านคนนั้นได้แต่ใบ้กินสุดจะหาคำตอบมาให้หลวงพ่อ ได้แต่พนมมือก้มหน้างุดแทบมุดดินหนี อาตมาจะบอกให้นะโยม การจะกล่าวหาว่าร้ายใครเขา ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นบาปหากสิ่งที่ตนเองว่านั้นมันไม่ใช่ความจริงเพราะนอกจากจะทำให้เขาได้รับความเสียหายด้านชื่อเสียงแล้ว เขาอาจจะได้รับความลำบากมากกว่าที่คิดก็ได้ ผลพวงการว่าร้ายนะรุนแรงกว่าที่โยมคิดนะอาตมาจะบอกให้มันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งตายได้เลยเชียวแหละ แต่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  มันเป็นเรื่องจริงนะครับหลวงพ่อมีคนเห็นตะก้อนนั่งกินเครื่องในกลางวันแสกๆเลยครับ ก็ถึงถามอยู่นี่ไงล่ะว่าใครเป็นคนที่เห็น ว่าแล้วหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ถอนใจอีกครั้ง แล้วเดินไปรับบาตรบ้านต่อไปที่เริ่มชะเง้อมอง เพราะเห็นว่าท่านยังไม่ออกมาจุดนั้นเสียที สิ่งที่หลวงพ่อท่านกล่าวกับชาวบ้านคนนั้นเป็นจริงขึ้นในอีกวันต่อมา เมื่อมีข่าวว่าตะก้อนนั้นนอนตายอยู่หน้ากระท่อมของตนเอง มีเลือดสดๆไหลทะลักออกทางปากจนเปรอะไปหมด ร่างกายที่ผอมเกร็งของแกยิ่งผอมหนักเข้าไปอีกเมื่อตอนพบศพ ชาวบ้านก็ยิ่งลือกันว่า ตะก้อนถูกปอบที่เลี้ยงไว้กินไส้กินพุงจนไม่มีเหลือ ที่สุดก็ตายลงอย่างที่เห็น งานศพของตะก้อนจัดอย่างเรียบง่าย ผู้คนในหมู่บ้านเพียงหยิบมือเท่านั้นที่ไปร่วมงาน นั่นก็ด้วยเกรงใจหลวงพ่อที่รับเป็นเจ้าภาพให้จนครบสามคืน ถึงจะบอกแบบนั้นแต่ก็มีคนไม่ถึงสิบเท่านั้นเองที่อยู่ฟังสวดจนจบ กระถางธูปหน้าโลงศพมีธูปปักอยู่เพียงเจ็ดแปดดอกเท่านั้น ทั้งที่ศพตั้งสวดเป็นวันที่สามแล้ว หลังงานศพลุงก้อนนั่นแหละเรื่องราวน่าหวาดกลัวของจริงจึงเกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งขณะที่ชาวบ้านเดินกลับมาจากทำนาในตอนโพล้เพล้ เมื่อถึงโค้งก่อนจะถึงบ้านลุงก้อน พวกเขาเห็นใครคนหนึ่งยืนก้มหน้านิ่งอยู่ในดงกล้วย มันเป็นเงาตะคุ่มให้มองเห็นได้ชัดเจน พอเดินเข้าไปใกล้ๆเงานั้นก็เดินออกมายืนจังก้าอยู่กลางถนน ไม่ใช่ใครที่ไหน ลุงก้อนนั่นเอง และไม่ต้องถามไถ่กันให้มากความผีแน่ๆเพราะลุงก้อนเพิ่งจะเผาไปได้สองวันเท่านั้น ลุงก้อนค้อมตัวมาข้างหน้าแล้วไอจนตัวงอสั่นระริกการปรากฏตัวต่อหน้าของแกที่แสงแดดยามโพล้เพล้ไม่มีผลอะไร สะกดให้ชาวบ้านที่พบเห็นถึงกับยืนนิ่งเป็นเสาหิน ต้องมองผีลุงก้อนขยับเข้ามาหาทีละน้อยทีละน้อย ทุกๆครั้งที่แกไออย่างแรงนั้น จะมีเลือดสดๆสาดระเซ็นออกมาจนเปรอะเลอะไปตามถนนที่แกย่างผ่าน ที่สุดแกก็มาหยุดยืนไอแครกๆอยู่ตรงหน้าชาวบ้านกลุ่มนั้น กูไม่ได้เป็นปอบ แกเงยหน้าขึ้นบอกด้วยเสียงแหบแห้ง ดวงตาแดงก่ำภายใต้เบ้าตาลึกโบดำคล้ำนั้น จ้องเขม็งด้วยอาการเครียดแค้น แล้วแกก็กระอักเลือดออกมาจนเปรอะหน้าอกตัวเองเต็มไปหมด ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา โดนแบบนี้คงไม่อยู่รอให้ใครมาตัดริบบิ้น ชาวบ้านกลุ่มนั้นแหกปากร้องเอะอะโวยวาย ทิ้งเครื่องมือเครื่องใช้วิ่งเตลิดฝุ่นตลบเป็นการเปิดตัวหลอกหลอนของผีลุงก้อนที่สะดุ้งขั้นสุด คืนเดียวกันนั้นเอง เจ๊กวงแม่ค้าขายปลาที่เคยรับซื้อปลาของลุงก้อนก็ถูกหลอกเป็นรายต่อมา ขณะที่ยืนรอพ่อค้าปลาจากตัวเมืองมาถ่ายปลาลงจากรถ เสียงเอ่ยทักจากด้านหลังทำให้เจ๊กวงสะดุ้งโหยง ช่วยซื้อปลาหน่อยช่วยซื้อปลาของฉันหน่อย ลุงก้อนยืนก้มหน้ายื่นกระสอบใบเก่าให้กับเจ๊กวง อารามหวาดกลัวที่จู่ๆก็พุ่งพรวดขึ้นจนทะลุเพดาน ทำให้เจ๊กวงตาเลือก ยื่นมืออันสั่นเทารับกระสอบปุ๋ยใบเก่านั้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเปิดออกจากความกลัวที่ทะลุเพดานก็ปะทุขึ้น เจ๊กวงเหลือแต่ตาขาวสติลอยทิ้งตัวลงหัวฟาดกับพื้น ปากกระสอบปุ๋ยใบนั้นเปิดออก พร้อมกับศีรษะของลุงก้อนกิ้งหลุนๆออกมาจ้องหน้าของเจ๊กวงนิ่ง เจ๊กวงสลบไปครู่ก็รู้สึกตัว และทันทีที่ลืมตาตื่นก็ต้องพบกับหน้าลุงก้อนที่จ้องเขม็ง ยิ้มหยิ่งฟันปากฉีกกว้างถึงรูหูในระยะประชิดกลิ่นเหม็นเน่าสะอิดสะเอียนโชยฟุ้ง เมื่อหัวผีลุงก้อนเปิดปากพูดด้วยเสียงแหบแห้งยานคาง ช่วยซื้อปลาหน่อย แล้วเจ๊กวงก็หมดสติไปอีกรอบ นอนขี้แตกเยี่ยวราดอยู่ตรงนั้น แม้แต่คนงานลงปลาที่ไม่รู้เรื่องราวก็ยังโดนหลอก หลังจากลงปลาเสร็จก็ยืนรอเจ๊กวงมาจ่ายเงิน แต่หมดบุหรี่ไปคนละสามสี่ตัวก็ยังเงียบกริบกำลังว่าจะเดินไปตามอยู่นั่นเอง ก็พอดีมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมเอ่ยด้วยเสียงเย็นๆเจ๊ให้เอาเงินค่าปลามาให้เอาไปสิ คนงานซึ่งไม่รู้จักลุงก้อนอยู่แล้วก็รับมาแบบงงๆ แต่ก็ต้องชะงักเมื่อลุงก้อนไม่ยอมปล่อยมือจากเงินปึกนั้น พยายามรั้งเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมปล่อยกำเอาไว้แน่น อะไรวะลุง คนงานออกแรงกระชากที่สุดก็ได้เงินมา แต่มันไม่ได้มีเพียงเงินเท่านั้น มันมีอย่างอื่นติดมาด้วย มือเหี่ยวแห้งลีบเกร็งของลุงก้อนหลุดติดปึกเงินไปทั้งแขนตั้งแต่หัวไหล่ ไม่พอแกยังระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นจนคนงานวิ่งกระเจิง หลังจากนั้นผีลุงก้อนก็ออกมาหลอกหลอนคนในหมู่บ้านไม่เว้นวันไม่เลือกเวลา อยู่ที่ว่าใครจะดวงซวยตกเป็นเหยื่อก็เท่านั้น เรียกว่าผีตนเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงสารบบของหมู่บ้านนั้นไปได้อย่างสิ้นเชิง ค่ำลงตะวันยังไม่ทันลับเหลี่ยมเขาดี เป็นต้องหลบเข้าบ้านใครบ้านมัน วงสุราที่เคยมีก็เงียบหาย เพราะพระสงฆ์องค์เณรก็ไม่เว้นถูกหลอกจนวิ่งผ้าเหลืองปลิวว่อน ลุงก้อนออกมายืนรอใส่บาตรแล้วยิ้มให้ทุกวัน จนต้องเลี่ยงที่จะเดินรับบาตรสายนั้นกันไปเลย ข่าวการปรากฏตัวหลอกหลอนเขาไปทั่วของลุงก้อน รู้ถึงหูหลวงพ่อเจ้าอาวาสในช่วงสายของวันหนึ่ง ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเข้าไปขอร้องให้ท่านช่วยกำราบ ท่านถอนหายใจยาวก่อนจะพูดบางอย่างออกมา อาตมามีเรื่องจะบอกให้พวกโยมฟัง ขอให้รับฟังด้วยใจที่เป็นกลางด้วยนะ หลวงพ่อเล่าว่า ลุงก้อนมักจะเข้ามาที่วัดเป็นประจำ เพราะหลวงพ่อท่านจะต้มยาเอาไว้ให้ ลุงก้อนเป็นโรคมะเร็งปอด และหลวงพ่อท่านก็ได้ยาดีมาจากหมอกลางบ้านของอำเภออำเภอหนึ่ง แต่ตัวยามีราคาแพง ลุงก้อนไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะหาซื้อหลวงพ่อจึงออกให้ก่อน โดยลุงก้อนจะเข้ามาหาท่านเพื่อนำเงินค่าปลามาหย่อนใส่ตู้บริจาค เพราะหลวงพ่อท่านไม่ยอมรับเงินนั้นด้วยความสงสาร นอกจากจะเอาเงินมาหย่อนใส่ตู้แล้ว ลุงก้อนยังทำความสะอาดกุฏิของหลวงพ่อ จัดการซักผ้าสบงจีวรจนสะอาดตากให้เรียบร้อยแล้วจึงกลับบ้าน แต่พักหลังมานี่ลุงก้อนขายปลาไม่ได้ ทำให้ไม่มีเงินมาหย่อนใส่ตู้บริจาค จึงไม่กล้าเข้าวัดเพราะไม่อยากไปกินยาที่หลวงพ่อใช้ปัจจัยส่วนตัวซื้อมาให้ฟรีๆ เมื่อขาดยาโรคที่กำลังถูกทำลายทีละน้อยก็กลับกำเริบขึ้นมาอีก และดูเหมือนจะรุนแรงกว่าเดิมเสียด้วย ที่สุดลุงก้อนก็จากไปอย่างทรมาน ขณะกำลังจะออกมาขอความช่วยเหลือกับหลวงพ่อ เพราะเวลานั้นร่างกายของแกปวดร้าวจนเกินจะทานทนได้อีกต่อไป เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้เลยโยม ทีนี้เข้าใจโยมก้อนเขาใหม่เสียด้วยนะเขาเป็นคนดีเพียงแต่เวรกรรมที่ทำไว้แต่ชาติก่อน ส่งผลให้เขาต้องทุกข์ทรมานแบบนี้เท่านั้นเอง แล้วไอ้เครื่องในนั้นนะ โยมก้อนได้ยินว่าอาตมานึกอยากฉันต้มแซ่บจึงไปหาซื้อมาทำให้ไม่ได้เอาไว้กินสดๆอย่างที่เข้าใจกันหรอกเขามาบอกอยู่ว่า หมามันลากเอาเครื่องในที่แกห้อยเอาไว้ตรงหัวเสาลงมากินจนเลอะดินไปหมดตอนที่เขาออกไปหาเครื่องต้มยำจนไม่ได้ทำมาให้อาตมา หลังจากนั้นชาวบ้านทุกคนก็ได้รวมเงินกัน ทำบุญอุทิศให้ลุงก้อนเป็นจำนวนหนึ่ง ผีลุงก้อนก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาให้ใครเห็นอีกเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ